สาระบ้านบทที่ 4 จะมาแนะนำรูปแบบและประเภทของโซฟาค่ะ จะมีกี่แบบ แบบไหนเหมาะแก่การใช้งานอย่างไร ควรต้องระวังอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ และถ้าใครที่สนใจอยากสร้างบ้าน ต้องที่ดูบ้านเลยค่ะ เพราะเรื่องบ้านให้ดูบ้านดูแล สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระบ้าน รายการที่จะนำสาระและทริคดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเป็นสารบัญของเรื่องบ้านค่ะ และสาระเรื่องบ้านสำหรับรอบนี้นะคะ แป้งเชื่อว่าหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ที่แทบทุกบ้านจะต้องมีนั่นก็คือโซฟาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เวลาทำงานหรือเดินทางกลับมาเหนื่อยๆโซฟาเนี่ยเปรียบเหมือนเพื่อนที่คอยรับความเหนื่อยล้าของเราในแต่ละวันเลยค่ะ แต่โซฟาที่เหมาะสมกับแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันไป บางคนชอบโซฟานุ่มๆนั่งสบาย บางคนชอบโซฟาที่ทำความสะอาดง่ายไม่เปื้อนยาก หรือบางคนอาจจะชอบโซฟารูปทรงตัว L วันนี้นะคะ แป้งจะมาแนะนำโซฟารูปแบบต่างๆ ทั้งลักษณะและข้อดีข้อเสีย เผื่อว่าใครที่กำลังดูอยู่และตัดสินใจว่าจะซื้อโซฟาแบบไหนเข้าบ้านดี วันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงโซฟาหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ Index Living Mall นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Index Living Mall สาขาเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำหลายแบบหลายสไตล์ รวมถึงโซฟาสวยๆ และใช้งานได้ดีหลากหลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีโซฟาแบบไหนกันบ้าง หลักๆโซฟานะคะก็จะมีอยู่ 2 ประเภท นั่นก็คือโซฟาแบบหนังและโซฟาแบบผ้านั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่โซฟาชนิดแรกก็คือโซฟาหนังนะคะ โซฟาแบบหนังจะเป็นโซฟาประเภทที่มีความเงาผิวสัมผัสนุ่ม ซึ่งแบบหนังเนี่ยก็จะแยกออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันค่ะ เริ่มที่หนังชนิดแรกนะคะ ก็คือโซฟาแบบหนังเทียม PVC ค่ะ หนัง PVC นะคะ หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าหนังไวนิลเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นนะคะทำมาจาก PVC เรซินนะคะ แล้วก็สารเติมแต่งชนิดต่างๆ เช่นพลาสติก เพื่อปรับความนุ่มนวล สีสัน และพื้นผิวค่ะ มาดูที่ข้อดีกันบ้างค่ะ หนังเทียม PVC เป็นหนังเทียมที่คุณภาพไม่ได้สูงเมื่อนำมาผลิตโซฟา ราคาจึงค่อนข้างถูกเริ่มต้นที่หลักพันต้นๆ เรื่องทำความสะอาดนี่หายห่วงเลยค่ะ เพราะสามารถทำความสะอาดได้ง่าย และมีสีสันลวดลายให้เลือกหลากหลายค่ะ ส่วนข้อระวังของโซฟาหนังเทียม PVC นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของอายุการใช้งานที่สั้นประมาณ 3-5 ปี และเมื่อใช้งานบ่อยก็อาจจะทำให้กรอบและก็แตกได้ง่ายค่ะ ต่อมานะคะก็คือโซฟาแบบหนัง PU นะคะ ซึ่งหนัง PU เนี่ยเป็นหนังที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนหนังแท้นะคะ ที่มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ จึงให้สัมผัสนะคะที่เหมือนกับหนังแท้ได้สมจริงมากที่สุดค่ะ ด้านนอกนะคะจะมีลักษณะพื้นผิวที่เป็นเงามันค่ะ ส่วนด้านในนะคะมีลักษณะที่เป็นขนการันตีเรื่องความนุ่มได้เลยค่ะ มาดูข้อดีของหนัง PU กันบ้างค่ะ อันดับแรกเลยก็คือราคาจะถูกกว่าหนังแท้มาก ทำให้ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ ตัวหนัง PU มีสีและลวดลายให้เลือกค่อนข้างมาก ซึ่งต่างจากหนังแท้ที่มีสีและลายให้เลือกจำกัด และทำความสะอาดได้ง่ายมาก เพียงใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำก็เช็ดออกค่ะ มาดูข้อควรระวังของหนัง PU กันบ้างค่ะ เรื่องความทนทานสู้หนังแท้ไม่ได้แน่นอน และจากที่มันนุ่มมากจึงลอกง่ายไม่ค่อยคืนตัว และไม่ทนทานกับอากาศร้อน เพราะหนัง PU ไม่ดูดซับน้ำ ทำให้เวลานั่งหรือนอนบนโซฟาเหงื่อจะออกได้ง่ายมากค่ะ ถัดมานะคะก็คือโซฟาหนังแท้ค่ะ หนังแท้ในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงหนังที่ทำมาจากสัตว์ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะทำมาจากหนังวัว ต้องใช้ความชำนาญอย่างมากของช่างนะคะ ในการผลิตโซฟาหนังแท้ทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ ข้อดีของโซฟาหนังแท้นะคะ คือเรื่องของความทนทาน ด้วยความที่เป็นหนังแท้จึงมีอายุการใช้งานที่นาน เผลอๆสามารถใช้ได้เป็น 10-20 ปีเลยค่ะ และเนื่องจากเป็นหนังแท้จึงมีความหรูหราดูมีระดับ เวลาเอาไปแต่งไว้ในห้องแล้วทำให้รู้สึกดูแพงขึ้น บวกกับผิวสัมผัสที่มีความนุ่มนวลกว่าหนังชนิดอื่นเมื่อใช้งานผ่านไปเป็นเวลานาน ต่างจากโซฟาหนังประเภทอื่นที่แรกๆจะมีความนุ่ม แต่ใช้ไปนานๆก็จะเริ่มมีความแข็งขึ้นค่ะ ส่วนข้อเสียของโซฟาหนังแท้เรื่องแรกเลย คือด้วยความที่เป็นหนังแท้ราคาก็จะแรงเป็นพิเศษ เริ่มต้นที่หลักหมื่นจนไปถึงหลักแสนค่ะ และมีค่าซ่อมแซมที่สูงด้วยเช่นเดียวกัน เผลอๆบางทีค่าซ่อมอาจจะเกือบเท่ากับราคาโซฟาใหม่สักตัวเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยควรดูแลรักษาให้ดีเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรูปแบบของโซฟาหนังค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซฟาอีกหนึ่งชนิดกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่โซฟาแบบที่2นะคะ นั่นก็คือโซฟาผ้าค่ะ โซฟาผ้านะคะ เป็นโซฟาประเภทที่มีความหลากหลายมากที่สุด ทั้งในเรื่องของรูปแบบสีสัน แล้วก็เนื้อผ้าที่มีหลากหลายเกรดนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันต้นๆ จนถึงราคาหลักแสนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งข้อดีของโซฟาแบบผ้านะคะ อย่างที่บอกเลย คือมีทั้งสีสัน ลวดลาย และเนื้อผ้าให้เลือกหลากหลายรูปแบบหลากหลายเกรดเลยค่ะ ผิวสัมผัสของโซฟาผ้าขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าที่ใช้ แต่ถ้าเลือกโซฟาผ้าที่เกรดดีขึ้นมาหน่อย บอกเลยว่าผิวสัมผัสจะเนียนนุ่ม แล้วก็เวลานั่งไม่รู้สึกร้อน เพราะโซฟาแบบผ้าสามารถระบายอากาศได้ดี เหมาะกับห้องที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศหรือบริเวณ outdoor ค่ะ ส่วนข้อควรระวังของโซฟาแบบผ้านะคะ คือเรื่องของฝุ่นค่ะ เพราะโซฟาผ้าค่อนข้างอมฝุ่น อาจจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้เท่าไหร่ และเรื่องของความทนทานค่ะ โซฟาผ้ามีโอกาสจะเสื่อมสภาพได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเป็นขุยหรือเมื่อใช้งานไปนานๆ สีหรือลายบนเนื้อผ้าก็จะเริ่มจางลงเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องการทำอะไรหกบนโซฟานะคะ เพราะโซฟาผ้าค่อนข้างทำความสะอาดยาก ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือไม่ก็ต้องนำไปซักเลยทั้งชิ้นค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นทำให้มีการคิดค้นโซฟาแบบผ้าที่มีผิวสัมผัสนุ่ม แต่ป้องกันน้ำและคราบสกปรกได้ดี ไม่ต้องกลัวเลอะเลยค่ะ ซึ่งที่ Index นะคะ ก็มีโซฟาเทคโนโลยีล้ำสมัยตัวนี้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโซฟาตัวนี้จะมีลักษณะและหน้าตาเป็นยังไง และคนที่จะพาเราไปรู้จักกับโซฟาตัวใหม่นี้นะคะ ก็จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจากทาง Index ท่านนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้ชาวดูบ้านรู้จักกันสักเล็กน้อยนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บิวค่ะ วันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัว Easy to Clean Fabric Sofa ตัวนี้เลยค่ะ
ได้ยินว่าโซฟาตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษมากกว่าโซฟาแบบผ้าทั่วๆไป เดี๋ยวรบกวนคุณบิวช่วยอธิบายให้ชาวดูบ้านฟังนิดนึงค่ะว่ามันแตกต่างยังไง
ได้ค่ะ โซฟาตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Easy to Clean Fabric Sofa เป็นโซฟาจาก The Sofa Studio ของ Index Living Mall ของเราค่ะ ซึ่งโซฟาตัวนี้ใช้นวัตกรรมผ้า Smart Fabric มาทำเป็นผ้าของโซฟา ไม่ว่าจะคราบหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ป้องกันน้ำและคราบสกปรกได้มากกว่า 10 ชนิดด้วยกันค่ะ โดยข้อดีของโซฟาชนิดนี้นะคะ คือเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากค่ะ การคราบฝังลึกในเนื้อผ้า และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นพิษ เนื้อผ้าไม่ระคายเคืองต่อผิวค่ะ หมดกังวลเรื่องเชื้อโรคได้เลยค่ะ และโซฟานะคะมีครบทุกขนาด และมีผ้าให้เลือกมากกว่า 15 เฉดสีด้วยกันค่ะ ในส่วนของรูปแบบนะคะ มีรูปแบบให้เลือกถึง 5 แบบด้วยกันค่ะ แบบ 2 ที่นั่ง แบบ 3 ที่นั่ง แบบโซฟาตัว L แล้วก็แบบโซฟาเข้ามุม และแบบสุดท้ายแบบสตูลนั่นเองค่ะ ในส่วนของรุ่นนะคะ เรามีให้เลือกที่ 4 รุ่นด้วยกันค่ะ ชื่อรุ่นว่า Damasco ค่ะ รุ่นที่ 2 รุ่นเวลีน่าค่ะ แล้วก็รุ่นที่ 3 มิเรนดาค่ะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายชื่อรุ่นว่าคลาสสิเคอร์ค่ะ
โอ้ข้อดีเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นโซฟาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อยากจะมีติดบ้านไว้สักตัวเลย สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณบิวช่วยฝาก Index สักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ Index ของเรานะคะ เป็นศูนย์กระจายเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านนะคะ หรือแต่งคอนโดค่ะ โดยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีการรับประกันอยู่ที่ 1 ปีเต็มเลยค่ะ ถ้าใครที่สนใจหาซื้อโซฟาหรือเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ มาที่ Index ใกล้บ้านคุณได้ทุกสาขาเลยค่ะ หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.indexlivingmall.com ได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นรูปแบบและข้อดีข้อเสียของโซฟาแต่ละชนิดค่ะ แป้งหวังว่านะคะ ใครที่กำลังอยากซื้อหรือเปลี่ยนโซฟาตัวใหม่ จะได้ประโยชน์ไปใช้กันค่ะ แต่ใครที่กำลังสนใจอยากจะสร้างบ้าน แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ แป้งขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ดูบ้าน เพราะดูบ้านเป็นบริษัทรับสร้างบ้านมืออาชีพนะคะ ที่พร้อมสร้างบ้านให้คุณได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะควบคุมงานโดยสถาปนิกและวิศวกรมืออาชีพนะคะ ที่พร้อมจะรังสรรค์บ้านในฝันของคุณให้สวยตรงตามแบบ งานเนี้ยบตรงปกเป๊ะนะคะ รับรองว่าประทับใจแน่นอนค่ะ สนใจสร้างบ้านสามารถติดต่อดูบ้านได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เป็นลูกค้ากับทางดูบ้านนะคะ ยังได้รับ privilege โปรโมชั่นและส่วนลดพิเศษเมื่อซื้อสินค้ากับทาง Index ด้วยค่ะ เพราะเรื่องบ้านให้ดูบ้านดูแลค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Index Living Mall นะคะ ที่วันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำให้เราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้แป้งและสารบ้านต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับ EP หน้าจะมีเรื่องสาระอะไรมาเล่าให้ฟัง รอติดตามชมกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องดูบ้านกันด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ